โดยปฏิบัติตามแนวทางนโยบายของพรรครัฐบาลก็คือแผนพัฒนาขององค์คณะแขวงอุดมไซในการพัฒนาการท่องเที่ยวตามทิศสีเขียวและเนือนองนงบริษัทเฟสเซ็ตเห็นได้ความสำคัญต่อกับการพัฒนาการท่องเที่ยวติดพันกับการอนุรักษ์ปกปักษาสิ่งแวดล้อมแบบมีส่วนห่วมของประชาชนอยู่แขวงอุดมไซมาในปี2 0 0 บริษัทได้เริ่มศึกษาสำรวจความเป็นไปได้ในการพัฒนาแหล่งทองเที่ยวธรรมาราศาสตรตาดน้ำกัดท่านสมเพชเมาประเสริฐประธานบริษัทษแฟเซตรายงานได้โอกาสเข่าความกองประสมั่ผู้แทนองค์ขนาผักแขวงอุดมไซข้างที่เก้าในวันทีสาวซีกอลกฎบาภายหลังการศึกษาสำรวจเขตพัฒนาการทองเที่ยวตาดน้ำกัดเห็นว่ามีความเปลนไปได้ องค์การปกครองแขวงและบริษัทจึงได้เซ็นสัญญาการลงทุนในปี2011เป็นต้นมาโดยสร้างตั้งเป็นบริษัทเฟสซสพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวธรรมศาสตร์จำกัดและซื้อโครงการการท่องเที่ยวธรรมศาสตร์นำกัดยอละปาโดยมีจุดประสงค์เพื่อพัฒนาสถานทีท่องเที่ยวธรรมศาสตร์โดยอนุรักษ์ทรัพย์ยกรธรรมศาสตร์ปกปักหักษาสาภาพแวดล้อม และสิบแปน,นาพันธ์ติดผันกับการอนุรักษ์บิดีสิบิตของประชาสนปรปดาเาในท้องถิ่นตามทิศพัฒนาสีเขียวและเนินนงเพื่อสร้างผลประโยชน์อันเนืนยนงให้สามฝ่ายคือประชาสนรัฐบาลและผู้ลงทุนโดยปฏิบัติตามสัญญาลงทุนและแผนพัฒนาโครงการในเบื้องต้น บริษัทได้วางแผนพัฒนาโครงการออกเป็น3ระยะคือระยะที่1เริ่มแต่ปี2011หา2015เป็นระยะสำรวจออกแบบและก่อสร้างระยะที่2แงมนเริ่มจากปี2016หา2 0 1 0ระยะนี้แมนระยะการเปิดบริการเพื่อศึกษาการตลาดและสะสมประสบการณ์เพื่อสร้างฐานการบริการให้เข้มแข็ง สามารถแข่งขันกับบรรดาประเทศในทั่วโลก 3. ระยะที่3แมนเริ่มแต่ปี2 0 0 1หา2005แมนร,ระยนะปรับปุงและขยายกิจการตามความต้องการของการตลาดโดยอิงใส่ข้อมูลตอบสนองของการดำเนินการในระยะที่2ซึ่งพวกเขาวางเป้าหมายว่าในระยะที่3นี้ คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวทางภายในและต่างประเทศเพิ่มขึ้นจากระยะที่สองประมาณ30 5 0หา5เซมาถึงปัจจุบันบริษัทได้มีการลงทุนอย่างลวงลายเข้าในการพัฒนาโครงการเหตุให้โครงการกลายเป็นหูปประทประกอบส่วนในการพัฒนาพื้นฐานโค้งลางการท่องเที่ยวที่มีสื่อเสียงแก่แขวงอุดมสัและได้รับความนิยมสมสอบจากแขกภายในและต่างประเทศ ส่งในแต่ละปีมีแขกเข้ามาใสบริการหาหมื่นกว่าเถือกค้นต่อปีอันได้ประกอบส่วนทางด้านพันธะทั้งโก่งและทางอ้อมแกหลักเป็นเจ้าการประสานสมทบกับองค์การปกครองแขวงในการอนุรักษ์ป่าไม้ศิวะนานาพันธ์เขตลองน้ำกัดผู้หีพีในเนื้อทีหกพันกว่าเฮกตาร์ได้มีความยืนนยง,งอุดมสมบูรณ์ และโบสถถือบุกลุกนอกนี้บริษัทยังได้สร้างเวียกเขตงานทำให้ประชาชนในพื้นที่โค้งการได้สองห้อยกว่าคนช่วยฝึกอบรมให้ประชาชนที่เข้ามาเหตุวียกในโค้งการหันเปลี่ยนจากการหากินตามธรรมชาติกลายมาเป็นบุคลกร,กรที่มีคุณภาพในวิซาต่างๆที่ติดพันกับการบริการการท่องเที่ยวเป็นจำนวนลวงลาย ประกอบส่วนในการอนุรักษ์วิถีสิบิตฮีดของประเพณีของประชาสนบรดาเผ่าในท้องถิ่นโดยเฉพาะเผ่ากมุในเขตโค้งการด้วยการสร้างบ้านหักษาการนุ่งถือและวิธีการดำรงสีวิตติดพันกับโค้งการได้ประกอบส่วนฮับแขกสวยแขวงตามการเสนอเพื่อเขา้าเที่ยวสมและผักเสาในหาปีผ่านมาได้จำนวน 1 10, 8 000, 6 0 0กอยกว่าเทือคนจากผลงานและศาสนาที่ได้ก้าวมาบริษัทได้หับนำมัายด์ในหลายๆด้านเซนได้ฮับรางวัลสถานที่ท่องเที่ยวดีเด่นแห่งชาติประจำปี2018ได้หับรางวัลสถานที่ท่องเที่ยวประชุนมีส่วนห่วมดีเด่นของอาเซียนปี2018 ได้รับล้างวันสถานที่ท่องเที่ยวสีเขียวยืนยงจากอาเซียนในปี2019ได้รับคะแนนดีเลิศ5ดาวจากาทิปแอดไวเซอร์ได้รับคะแนนดีเลิศจาก Booking.com ได้รับคะแนนดีเลิศจาก a g o d a และได้รับคะแนนดีเลิศจาก Expedia เดียอันพิเศษไปกว่านั้นแมนได้รับความยองยองสมเซย ที่ได้เขียนจารึกไว้ในปุ่มสมุดเยี่ยมยามของน้ำกัดยลรปาของพระนทานประธานประเทศแห่งโสบโสบโสปโปลาวทานหองประธานประเทศทานนายกรัฐมนตรีและบรรดาทานกันนำพรัฐที่มาเยี่ยมยามน้ำกัดยลรปาได้ฮับย่องยอเกียรติยศใบจารึกคุณจากการน้ำแข็งคณีการต่างๆอย่าง,ลงหลวงลายทานสมเพชเมาประเสริฐ ประธานบริษัทแฟซิตยังได้เห็นหู้ tarde, อีกว่าสำหรับทิศทางในการพัฒนาโครงการใดลระยะ2 0องพันเสาเอหาองพันวหาจะสุ่มใส่ปรับปรุงคดการบริการและขยายกิจการตามความต้องการของตลาดและเลีงใส่การขยายตลาดไทยกว้างขวางประสานสมทบกับองค์การปกครองแข่งเพื่อว้างแผนคุ้มครองอนุหักษ เขตป่าสงวนผู้หีพีให้มีความยืนยงอุดมสมบูรณ์และวางแผนแบบมีส่วนห่วมกับภาคหลัฐและประชาสนในขอบเขตที่โครงการให้การอนุรักษ์วัฒนธรรมและฮีตคองประเพณีวิถีสีวิตของประชาสนบราพาในท้องถิ่นให้มีความยืนยงติดพันกับโครงการและสร้างแผนพัฒนา วิสาอาเซบสีมือแหงงานของท้องถิ่นให้สามารถสนองเพียงพอในโครงการ